Little little monster
Family.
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 Smiley จอมซนวุ่นวาย Sonya ร่าเริงสดใส Silo รอบรู้กว้างไกล Strong แข็งแรงกว่าใคร พวกเราจะไปผจญภัยด้วยกัน Little Monster
Family.
Little Monster Family ตอน ฉันไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
ฉันจะอธิบายให้ฟังนะ การวิ่งผลัดก็คือการวิ่งแข่งเป็นทีมสองคนขึ้นไป คนแรกต้องถือไม้วิ่งผลัดจนถึงจุดที่กำหนด
อือหือ อืม
ซึ่งมีเพื่อนคนที่สองรออยู่ ส่งไม้ให้คนที่สองรับ แล้วคนที่สองวิ่งต่อไปจนเข้าเส้นชัย
อืม
เข้าใจไหมไซโล
อืม
อืมนายเป็นคนแรก
ฮะ
วิ่งจากจุดเริ่มต้น พอถึงจุดที่ฉันรออยู่
อือหือ
นายส่งไม้ให้ฉัน ฉันรับไม้แล้ววิ่งเข้าเส้นชัย เข้าใจไหมไซโล
อืม อืม
ดี งั้นเรามาเริ่มซ้อมกันเลย
ฮะ
ยอดเยี่ยมมาก กีฬาประจำปีนี้ พวกเราวิ่งผลัดได้ที่หนึ่งแน่แน่ๆทีมไซแอม สู้สู้
อืม อ่ะ อืม เจ็บมากไหม Sonya
นิดหน่อยจ้าไม่เป็นไร
งั้นวันนี้พักก่อนดีกว่า
อืม เข้าไปทำชุดกันต่อไหม
อืมเอาสิ
อยากให้ถึงวันแข่งกีฬาเร็วๆจัง
นั่นสินะ ต้องสนุกแน่ๆเลย
อีกแค่สามวันก็ถึงวันแข่งกีฬาแล้วนะ เสียดายจัง
อืม
ที่สม็อกไม่อยู่หลายวัน
อืม
เลยไม่ได้มาแข่งด้วยเลย แล้วสมอลลี่ลงแข่งอะไรบ้าง
อืมฉันลงแข่งขี่มิวกี้ข้ามสิ่งกีดขวางยี่ห้ากับกับกับ
อืม
ฉันก็อยากวิ่งผลัดนะแต่ลองให้มิวกี้คาบไม้แล้วมิวกี้เอาแต่กัดไม้ไม่ยอมวิ่งเลย
<laughs> ตอนส่งไม้ต้องระวังไม้หลุดมือ
รับส่งด้วยมือคนละข้าง จะได้รับได้ถนัดซอนย่ากับโซดา ลองซ้อมดูว่าถนัดข้างไหน
อืม
คนที่รอรับไม้ มองไปข้างหน้าอย่างเดียวเท่านั้น พอได้รับไม้แล้วก็วิ่งเข้าเส้นชัยไปเลย
อืม
ขอบใจมากจ้า เดี๋ยวพวกเราจะลองซ้อมดู
อืม ฉันขอลองบ้าง
ได้สิ มาเล่นกัน
เยอะเฮ้ยเยอะ
อืม
เฮ้ย เฮ้ย
เราสองคนจะซ้อมให้ดูนะ
อืม
อืม
โอ้โห
หืม
แอมวิ่งเร็วมาก
เรามาซ้อมกันบ้างดีกว่า
เฮ้ย
อืม
แค่ยืนดูก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
ฉันไม่เหนื่อย
แต่นายหน้าแดงมากเลย พักก่อนไหม
แล้วคนอื่นล่ะ
กลับกันไปแล้วล่ะ
อ่ะ
เรากลับกันเลยมา
วิ่งแข่งกันดีกว่า
หืม
ใครถึงต้นไม้นั้นก่อนชนะอืม
หืม อ้าวรอด้วย
อ้าวรอด้วย
<laughs>
สตรองมีไข้นิดหน่อย เดี๋ยวแม่ต้มซุปอุ่นๆให้กิน และวันนี้ก็นอนพักเยอะๆนะลูก
แต่ผมนัดเพื่อนๆไว้ว่าจะซ้อมวิ่งกันนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันแข่งกีฬาแล้ว
อืม แต่แม่ว่าวันนี้พักก่อนดีกว่า พรุ่งนี้จะได้มีแรงนะจ้า
สตรองสู้สู้ไซโลสู้ตาย สมอลลี่ไว้ลายสู้ตายสู้สู้เย้
อืมอืม
นายเป็นอะไรหรือเปล่า สตรอง
ทำไมวันนี้อากาศหนาวจัง
ฉันว่านายไม่สบาย พักก่อนเถอะ
ฉันสบายดี
ไปนอนพักนะสตรอง แล้วพรุ่งนี้เช้าเจอกันที่งานแข่งกีฬา
ฉันไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย ก็แค่หนาว
พวกเรากลับบ้านก่อนดีกว่า
พวกนายกลับไปก่อนเถอะ ฉันจะซ้อมต่ออีกหน่อยฮึบฮึบ
หืม อืม อืม ทำไมสตรองยังไม่มานะ ไม่สบายแน่ๆเลย
อย่างนี้ไซโลจะทำยังไงดีล่ะ
อืม
อะไรเหรอ
ฉันขอโทษนะไซโล ที่ฉันไม่ยอมพักตั้งแต่แรกจนป่วยหนัก นายเลยอดแข่งเลย
อืม ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย
หืม
เร็วเข้าไซโล
ไซกับแอมได้เหรียญที่หนึ่งด้านวิ่งเร็ว ซอนย่ากับโซดาได้เหรียญที่หนึ่งด้านเครื่องแต่งกายสวยงาม
อืม
สวยไหมล่ะ
<laughs> สวยจริงๆด้วย แล้วนายล่ะ ไซโล
อืม ฉันกับสมอลลี่ได้เหรียญที่หนึ่งด้านแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี
อืม ดีจังเลยนะ
เหรียญนี้ของสตรอง
อืม ฮะ ฉันได้ด้วยเหรอ
นายเป็นที่หนึ่งด้านการพักผ่อนเพื่อเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรง
เหมือนหนอนไง
อืม
หนอนต้องมีเวลานอนพักอยู่นิ่งๆอยู่ในดักแด้
อืม
เพื่อจะกลายเป็นผีเสื้อที่มีปีกแข็งแรง
อืม
บินไปได้ไกลๆ
อืม
ขอบใจทุกคนมากนะ ว่าแต่นายไม่ได้ทำไม้หล่นใช่ไหมสมอลลี่
เฮ้ย แน่นอนอยู่แล้วฝีมือระดับนี้ <laughs>
<laughs>